สวัสดีครับ สวัสดี FC เฮียเม้งทุกท่านฮะวันนี้พวกผมเฮียเม้งอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ The Magic Garden นะครับหรือว่าไอหม้อต้มหม้อน้ำหม้อพิษอะไรก็แล้วแต่นะครับค่าย PP นะเอาวันนี้ผมเห็นเขาแตกกันที่ bet ละ150 บาทนะ ผมจะลองร้อยตาแล้วกันนะร้อยหมุนนะครับว่าจะแตกไหม นะฮะผมมีทุนมาอยู่ 81,000 นะครับกว่าบาท นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้เกมเนี่ยที่เขาแตกกันหลักแสนเนี่ย เขาแตกกันจริงไหมนะครับผมต้องลองนะผมบอกเลยว่าผมต้องลอง นะครับ ผมไม่เชื่อใครงั้นแหละผมต้องลอง หมุนดูก่อน แตกหรือเปล่านะ100 ทีนะ100 ปั่น100 ปั่น นะครับ นะใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมนะ กด Subscribe นะครับ นะ add ไลน์สอบถาม ข้อมูลนะกันได้นะครับ นะ เงินชัวร์จ่ายจริงหลักแสนก็จ่ายนะครับของ betflix28 นะ ผมก็เล่นมาเยอะนะครับเล่นมาเยอะมากเพราะผมสายนี้อยู่แล้วผมชอบ นะครับเมื่อก่อนผมเล่นบาคาร่านะครับผมสาย วัดนะสายเทนะครับตอนนี้ก็ ผมว่าสล็อตบางตัวบางค่ายนะเล่นง่ายกว่าบาคาร่าอีกนะครับ นะถึงมันจะใช้จังหวะก็จริงแต่ว่า มันเป็น อะไรอ่ะ มันสามารถ เขาเรียกอะไรเหมือนสูตรอ่ะ นะครับจังหวะตรงนี้เพิ่ม bet ไหมจังหวะนี้ลด bet ไหมแตกเท่านี้เพิ่มไหม เวมา 15,000 17,000 ซื้อ free spin เลยไหมอะไรประมาณนี้ นะครับส่วนมากมันจะตายตัวนะครับตายตัวนะสำหรับผมนะ ส่วนคนอื่น ไม่รู้นะครับเพราะผมก็ยังไม่ได้เล่น หมดทุกเกมเหมือนกันผมก็เล่นเฉพาะเกมที่ เขาเล่นกันเขาฮิตกันมันแตกตอนนี้ช่วงนี้อะไรเงี้ย นะครับผมก็จะเอามาให้ดูแต่ตอนนี้หมดไป1,000แล้วนะยังเงียบอยู่เลย นะครับเหลืออยู่อีก81หมุนนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะแตก เหมือนที่เขาแตกกันหรือเปล่านะครับใครที่สนอกสนใจนะครับก็แอดไลน์ด้านล่างไปได้เลยนะครับมีลิงก์อยู่นะครับกิจกรรมก็มีเยอะแยะมากมายนะมีกลุ่มปิด นะวันนี้มีเกมอะไรแนะนำวันนี้มีเกมอะไรแตกดีนะเขาก็จะมาโพสต์ไว้นะครับแต่ต้องเป็นสมาชิกนะไม่เป็นสมาชิกก็เข้ากลุ่มไม่ได้นะครับเล่นกิจกรรมไม่ได้ นะครับ นะกิจกรรมก็ที่ผมเห็นมาก็คือมีแจกเครดิต50 บาท100อะไรเงี้ย นะครับแชร์3กลุ่ม5กลุ่มแล้วแต่เขาจัดมานะครับใครที่เป็นสายแชร์ก็นะ ลองทักไปสอบถามดูกันได้นะครับส่วนหนูๆน้องๆนะครับคนเป็นผู้ปกครองแนะนำนะดูเป็นความเพลิดเพลินนะสนุกสนานนะอย่าเป็นเยี่ยงอย่างนะครับไม่ต้องมาลอกเลียนแบบตามผมนะ ผมเล่นเป็นอาชีพนะครับเพราะนั้นผมไม่ได้ทำงานอย่างอื่นนะผมเล่นของผมเรื่อยเปื่อย นะครับผมมีทุนที่จะเล่นได้นะครับ ส่วนใครที่มีทุน ไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่ละคนก็เล่นตาม กำลังนะครับที่คุณสู้ไหว นะตอนนี้หมดไป 2,000 แล้วฮะ นะยังไม่เห็นวี่แวว อะไรเลย แล้วพวก option อะไรเนี้ยผมก็ไม่รู้นะเพราะผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน นะแต่เข้าใจว่าไอ้หม้อๆทางซ้ายมือเนี่ย ถ้าเรา แตกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจนดอกไม้มันเต็มเนี่ยก็คือ5ดอกเนี่ยผมว่ามันน่าจะมี option อะไรที่แบบเป็นแบบ option พิเศษ นะครับ นะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า100 ทีของเราเนี่ยมันจะโดนไหมนะ ไม่มันก็เรานี่แหละโดนนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับสมาชิกใหม่ก็มีนะฝาก50รับ100ไม่ต้องทำ turn นะครับเครดิตครบถอนได้เลยนะฮะ ง่ายๆว่ากันไป นะครับใครที่สนใจก็ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะ แทงผิดแทงพลาดแทงเสียนะครับ นะแทงแตกนะ ตามรายละเอียดด้านล่างเลยนะครับกดดูกันนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นสิทธิพิเศษนะครับสำหรับสมาชิก betflik28 นะที่เขาจัดโปรโมชั่นมาให้เอาแล้วเอาแล้ว เท่าไหร่ 3,500 3,600 ขาดดอกไม้อีก2ดวง มันจะได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ได้ไหม เอ้ยขาดอีกดวงนึง ขาดอีกดวงนึงดอกไม้ต้องมาแล้วดอกไม้กูต้องมาแล้วลุ้น option เลยฮะลุ้น option เลย เป็นอะไร เป็นอะไร option คืออะไร ทำไมมึงยังเงียบ เฮ้ย อย่างเงียบอะไรอะไรมา เปิบขวดน้ำยาโคตรใหญ่เลย แล้วได้อะไรล่ะครับ ได้อะไรล่ะ เฮ้ยตัวคูณเหรอขวดคูณเหรอ อันนี้ก็ยังไม่รู้เฮ้ยขวดคูณ เอาละฮะเอาละฮะคูณ1คูณ2คูณไปดิ 6,000 กว่า คูณไปอีก 7,400เอาคูณอีกไหม 8,200 10,000ก็รู้แล้วเอาไม่ต้องเอาเยอะหรอกอย่าไปเอาถึงแสนเลย 18,000แล้วนะ 19,000เฮ้ยอย่างเด็ดอย่างเด็ด อันนี้โคตรเด็ด 40,000 โอ้โหแม่งคุ้มคุ้มเบ็ด150คุ้มคุ้ม 80,000 80,000 98,000อะไรของมันวะเนี่ย แสนไหมอ่ะแสนไหมไอ้เหี้ยแสน โอ้โหเฮ้ยเอาว่ะ แม่งเอาว่ะ ค่ายนี้แม่งเอาว่ะ เมื่อกี้ผมหมุนไปเท่าไหร่อ่ะถึงแตกเนี่ย น่าจะไม่ถึง50ครั้งหรอกมั้ง นะฮะ นะอย่าลืมนะครับกำไรแล้วพอดีกว่า พอแล้วพอแล้วอย่างนี้ สบายสบายแล้ววันนี้100,000มีมา 81,000นะครับ น่าจะกำไรท่วมอยู่ ลุ้นว่ามันจะถึงแสนเปล่าไม่ก็ 8-9 หมื่นเอา ไม่ธรรมดาเกมนี้ไม่ธรรมดา นะครับ Magic Candle อะไรเนี่ยแหละกานงกาน้ำอะไรเนี่ยอ่านเอาเอง <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ 90,000 กว่าบาทได้อยู่ได้อยู่ อ่ะนะครับใครที่สนอกสนใจนะอย่างที่บอกนะครับ นะก็ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยผมว่าผมพอดีกว่านะครับผมว่ามันโอเคแล้วมันแตกโอเคแล้วนะ พอแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ